พู้นน่ะมันได้หลายอะ
ถุงเล็กไปนี่
ข้อยเฮ็ดบ่
ถุงใหญ่เจ้าบ่มีถุง
ไหวดอก ถุงใหญ่บ่มีอะมีแต่เท่านั้น
อืมไปถุงเก่าก็ได้
อันนี้ถุงเจ้านั่นบ่ข้อยเอาหน่อไม้ใส่ไว้ ถุงใหญ่อันอื่นบ่มี ถุงใหญ่อันอื่นบ่มี
เยอะมาก
เฮ็ดเฮ็ดนี่ขนาด
อ่า
ในตะกร้าอีกนะทุกคน ในตะกร้าอีก
อันนี้ นั่นไม่นะ นี่ก็ส้มตำ พุ่นน่ะมันได้หลายกว่ามื้อนั้นนี่เก่งพุ่นน่ะ อันแต่ละหน่อนี่มันเป็นฝานออกได้หน่อยๆเด้เนี่ย
มันเยอะเหรอ
มันเป็นเออมันเป็นหน่อไม้ดำขวานมันมันเป็นตะเตาเออมันบ่แม่นหน่อสิลีดเด้ มันหน่อใหญ่มันมันฝานออกได้บักเยอะเลยนะ
เอาที่จะเอาบ่แบ่งเอาบ่
บ่
ใหญ่นะ
บัดนี้
มีแต่หน่อใหญ่ๆ
ครับครับบักหลาน้ำอีพ่อไปลูกไป ให้พ่อไป
เฮ้ยมันเล่นอันนั้นมันหยอกอันนั้น
อืมหยอก
ใส่มัน ใส่มันเหรอ
มันบ่กินติเฒ่า
มันห่วงหาเจ้าซื่อๆนี่ล่ะ
มันอันมันอ่อนมันเห็นเห็นคนมันอ่อน
เอาเจ้าเลือกเอาข่อยบ่ฮู้เลือกแบบใดดอก เจ้าจะเอาไว้แบบใดของเจ้า
ป้านอนนี่ไว้จะต้มกัน ก็ปั่นกันผู้ละครึ่งหลุด
ไม่เอาไม่เอาเยอะ
เอาเอานี่
นี่ใครจะไปต้ม
เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่เก่งเอาข้อยสิเรียกให้เจ้าด้วยนี่
เออแค่นั้นแหละ
ใส่ถุง บ่แค่นั้นดอก เอาหน่อตุปุแต่มันยังหวาน อืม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  หน่อหวานๆนี่เจ้าก็เอาไปต้มด้วยนี่ ข้อยเฮ็ดบ่ไหวดอกยาย แต่ส่ำนี้ก็เหลาบักโดนเด้เนี่ย
อันนี้นอไผ่หยัง
อันนี้ไผเลี้ยง
นี่อันนี้เจ้าเอาไปต้มกินติ
เจ้าสิเอาบ่
บ่แล้วแต่เจ้า
มันหวานดีดีเด้
ต้มแม่นบ่
เออมันหวานดีดีแล้ว
พอเจ้าคือว่าสิบ่ต้มหรือเจ้า บ่ต้มก็เอาไปต้มเนี่ยหน่อยยาวๆนี่ก็สิไปหั่นต้ม
เออไปต้มโลด มันอั่น มันเป็นอันหน่อไม้ไผ่เลี้ยงมันจืดไว หน่อไม้ไผ่เลี้ยงมันจืดไวจ้ะก็เอา มันคันคายเด้เก่งเวลาบ่ายหน่อไม้มันคันเด้
อืม
อืมไป
เอาล่ะตัว
ปวดเลิศแล้ว
แค่นั้นแหละเยอะแล้วน่ะเยอะมากเลย
ไปเอาดอกไปเอาดอก
อืมอันนี้แม่ก็สิฝานหน่อไม้ส้มมื้อแลงอืม
เอาไปต้มซื่อๆเนี่ยอันน้อยๆ
อันข้าวมื้ออื่นเช้าเขาจั่งสิเอามาส่ง
มีค่อยมา
สี่สอบ
อืม